เวลาที่เวลาเราสำรวจธรรมชาติอะไรใดๆถ้าเราเจอสัตว์ในบริเวณนั้นๆนั่นคือการบ่งบอกว่าสถานที่แห่งนั้นอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะที่นี่พบฉลามครีบดำกว่า
ยังไง อืม ครับ อืม
สองร้อยแปดสิบ ตัวที่อ่าวมาหยาสวยไหม
โอ้โฮเยอะนะ อืมสวย
ภาพแรกที่เห็นขึ้นมาก็สวยงามภาพมุมโดรนสวยงามแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาตินะคะทางทะเลที่สามจังหวัดตรังเจ้าหน้าที่ส่วนจัดการพื้นที่คุ้มครองทางทะเลแล้วก็กองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลรวมถึงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะทีมไทย
น้ำทะเลแบบอื้อฮือ
Shark and Rays ค่ะเขาร่วมกันทำการสำรวจติดตามประชากรและพฤติกรรมของฉลามครีบดำหรือว่าฉลามหูดำอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละนะคะก็คือไปสำรวจในอ่าวมาหยาเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะคะหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะคะในช่วงวันที่
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาก็อันเนี้ยตอนแรกจะเห็นเป็นการถ่ายภาพด้วยโดรนใช่ไหมคะก็เป็นการนับจำนวนประชากรฉลามหูดำ
ครับ อันนี้เหมือนอยู่ในน้ำแล้วนะเออๆๆๆครับ
มีในน้ำด้วยค่ะแล้วก็ติดตั้งกล้องใต้น้ำนะคะสังเกตพฤติกรรมนะคะของฉลามโดยการสำรวจเบื้องต้นพบว่าประชากรของฉลามครีบดำจากที่เคยสำรวจไว้เมื่อประมาณต้นปีประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มกรา
ครับ
คมพบจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวปัจจุบันล่าสุดนะคะพบว่ามีจำนวนมากกว่าครั้งที่แล้วนับได้แล้วอยู่ที่
อืม ยังไง
สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวนะ
โอ้โฮเยอะมากเลยอะ
ใช่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรใต้ทะเลบริเวณอ่าวมาหยามากๆค่ะซึ่งข้อมูลที่ได้ก็นำไปวิเคราะห์เชิงลึกนะคะเพื่อหาแนวทางในการอนุรักษ์ต่อไปอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะอันนี้เราก็จะดูแล้วก็นับจำนวนเพื่อให้รู้ว่ามันจะเป็นการเตือนไงพี่หมีถ้าเพิ่มขึ้นแสดงว่ามีความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าลดลงเราก็ต้องระวังแล้วนะเพราะว่าจะอาจจะเป็นการเตือนทั้งเรื่องของความสะอาดหรือว่าภัยธรรมชาติอะไรใดๆนะคะธรรมชาติจะบอกอะไรเราเสมอเช่นเดียวกันกับความร้อนในปัจจุบัน
ครับ อืมๆ ถือว่าดี อา ครับ อืม ถูกต้อง ครับ
ธรรมชาติกำลังบอกบอกเราว่า
น้ำทะเลใช่ไหมที่อุณหภูมิมันร้อนขึ้นเออ
อุณหภูมิร้อนขึ้นแล้วจะทำให้เกิดมีสัตว์ต่างๆนานาที่เสียชีวิตเกยตื้นอะไรใดๆมานะคะกำลังบ่งบอกความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในโลกเพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องที่อยากฝากทุกคนไว้นะคะก็คือเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์โลกเราหน่อย
ครับ อื มๆๆๆครับ ครับ ครับ
ต้นไม้เอ่ยการใช้ทรัพยากรอะไรใดๆเอ่ยนะคะก็อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้แต่อย่างที่บอกอ่าวมาหยาตอนนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะพี่หมี
อืม ครับนี่ครับอืม หินเต่ายักษ์กันครับ
อยากดูมากๆเลยค่ะ
ที่โคราชครับเหมือนมากนะครับนี่ฮะ
ไปค่ะ เหมือนจริง
โอ้โหนี่บรรยากาศนี่เป็นดินแดงหมดเลยนะแบบนี่ฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับโล่งๆนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
เหมือนเนาะ
เหมือนรูปพี่เต่ากำลังจะ
เหมือนมากเลยกำลังบินกำลังเตรียมบินขึ้น
ถูกต้อง กำลังจะบิน
ค่ะ
นะฮะนี่ฮะโอ้โหเหมือนจริงนะฮะถ้าเราสังเกตดูด้านหลังนี่ก็จะเป็นกระดองนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาให้ดูบริเวณรอบๆนะฮะบรรยากาศนะครับนี่ฮะโอ้ทางเข้าไปนี่ก็แบบเป็นโล่งๆนะน้องเคนดี้นะนี่คือเขาวนรอบไปดูนะอ่านี่นี่เป็นเหมือนหัวน้องนะฮะนี่ฮะ
หินนี่เกิดธรรมชาติ ดูดิมาถ้ามองภาพนี้เพราะภาพมุมนี้คือเห็นชัดมากเลยนะคะว่าตอนนี้เตรียมบินแล้วด้วยนะคะ
ครับ ชัดมากเลยฮะเห็นชัดมาก ถูกต้องนะครับผมให้ข้อมูลเลยฮะว่าหินเต่ายักษ์เนี่ยอยู่ที่อำเภอคอนบุรีฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นลักษณะหินขนาดใหญ่นะฮะโผล่พ้นดินประมาณสูงสองเมตรนะฮะแล้วก็กว้างสองเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่น้อยกว่าสี่ตันนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยน้องเคนดี้นะ มันยังเป็นแบบเป็นหินที่แบบลงลึกลงไปอีกใต้ดินลงไปอีกนะซึ่งหินก้อนนี้ก็ไม่ได้ถูกรื้อออกไปเหมือนก้อนหินก้อนอื่นนะฮะ
อืม ค่ะก็ยังเก็บไว้
คือเขาก็เก็บถูกต้องเก็บไว้อย่างนี้เลยนะฮะซึ่งเวลาที่เรามองบริเวณรอบๆเนี่ยนะจะเห็นแบบรูปร่างของเต่าแบบชัดเจนมากเลยนะฮะอันนี้
เราดูอย่างนี้เรายังดูออกเลยว่าเป็นเต่านะพี่หมีเตรียมบินนะ
ใช่ เหมือนเหมือนน้องกำลังบินนะครับอ่านะฮะก็คือเราจะเห็นลวดลายเราจะเห็นกระดองนะครับที่มีเป็นลายตัดเนี่ยนะฮะแบบคือดูชัดมากเลยนะฮะซึ่งผู้ใหญ่แดงนะครับผู้ใหญ่บ้านคลองยางเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าบริเวณนี้เป็นที่ทำกินของชาวบ้านมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็หินก้อนใหญ่ขนาดนี้นะคิดว่าน่าจะมีฐานเนี่ยลึกลงไปอีกนะครับแล้วก็น้ำหนักหลายสิบตันเลยนะคือพูดง่ายๆไม่สามารถขยับได้นะครับแล้วก็เหมือนเต่าจริงๆนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นมุมมุมด้านบนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มุมด้านบนเห็นไหมให้เห็นลายให้เห็นลายกระดอง
ครับ ใช่ลายบนกระดองนะฮะคือเขาบอกว่ามันเหมือนขนาดแบบเฮ้ยมันเหมือนเต่าที่ถูกสาปให้เป็นแบบเต่าหินจริงๆนะฮะ
ค่ะ อืมตามความเชื่อทีนี้กำลังสังเกตรอบๆยังไม่มีธูปเทียนเนาะอันนี้เป็นหินเฉยๆใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า ถูกต้อง ครับ ใช่เป็นหินครับที่มีรูปทรงคล้ายเต่านะฮะอ่านะครับ
ค่ะก็นำมาให้ดูกันว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกลางไร่มันเลยจ้ะเอออ่ะ
โอ้โห แม่แปลกเออ ครับผม